สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 8 โมง ก็ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าทำพาสปอร์ตกัน เมื่อคืนแบบนอนดึกมากเลยอะแบบติดซีรีส์อยู่ทุกคน ตอนนี้กำลังดู Prison Break นอนประมาณตี 4ตี 5ได้ ใจบอกไหว แต่ใต้ตาบอกพักก่อน จริงๆอะต้องเล่าก่อนนะว่าจริงๆอะพาสปอร์ตแพรนะคะยังไม่หมดนะคะ แล้วก็มีวีซ่าอเมริกาที่ติดอยู่ตอนเนี้ย ประมาณหรือประมาณ 4-5 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ได้ตอนได้10ปีมานะคะ แต่ว่าได้ตั้งแต่ปี2000เท่าไหร่วะ2017 2018อะ เดี๋ยวดูอีกที ประมาณนั้นนั่นแหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปทำใหม่ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคิวน้อยด้วย แล้วก็แบบเขาเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ10ปีนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่ทำอ่ะมันเป็น5ปี10ปีก็แบบสะดวกดีอะ ก็คือหน้าเปลี่ยนเลยนะทำอีกทีคือแบบ คนจำไม่ได้เลยนะ40กว่า ข้อดีของการแบบไปทำพาสปอร์ตอะรูปมันจะเป็นแบบสีขาวดำนะแค่ว่า มันก็แบบอาจจะไม่ต้องเนียบมากแล้วก็สามารถโบกได้อะ เรียนรู้จากความพลาดครั้งที่แล้วจริงๆอุ้ย เปิดมามีขนตาปลอมซ่อนอยู่ นี่เอาให้ดูว่าครั้งที่แล้วที่ไปทำมาแพรรู้สึกว่าแพรแต่งหน้าเยอะเกินไปทุกคน คือ บอกเลยว่าครั้งนี้เราจะไม่พลาดแบบครั้งที่แล้วแล้วนะ ก็คือคิ้วว่าคือแบบห้ามเข้มเลยนะคะ แล้วก็แต่งตาเบาๆนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบห้ามติดขนตาเลยแพรว่าไม่งั้นก็ติดแบบน้อยมากๆนะคะ ให้มันดูแบบธรรมชาติ เพราะด้วยความเป็นสีขาวดำอะคือแบบทุกคนดูมีอายุมาก ดูแบบดูแต่งหน้าหนามาก คือจริงๆวันนั้นก็ไม่ได้แต่งหน้าหนานะ อาจจะเป็นเพราะคิ้วนี่สำคัญเลยก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าลุคเราเป็นยังไงนะคะ มาบอกก่อนเดี๋ยววันนี้จะใช้รองพื้นของตัวนี้นะคะทุกคน Please Filter นะคะ จากคุณ Wonder Peach นะคะ มันเป็นรองพื้นแบบ เล่นแสงดีนะแล้วก็บางเบานะคะ วันนี้ก็แต่งหน้าไม่หนัก เอาแบบเบาๆพอเนี่ยแค่นี้ ดู รองพื้นเขาอะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาทำที่เวสเกตนะคะ คือก่อนมาแพรได้ลงทะเบียนในเว็บไว้นะคะ เลิศมาก มันเป็นคิวพาสปอร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมานะ ก็คือพาสปอร์ตเล่มเก่า แล้วก็จะเป็นบัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง เดี๋ยวให้ดู makeup ก่อน แอบเอาออกก่อน นี่ จะบอกว่าไม่ได้แต่งอะไรเลย คือถ้าเป็นทำบัตรประชาชนอะ ก็จะแนะนำว่าให้แบบ ใส่เสื้อแบบสว่างๆหน่อยมันจะมี reflect ขึ้นมาที่หน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ นู่นนี่นั่นแต่งหน้าจะมีโทนสีหน่อยเลยแต่นี้คือแบบคนมันเป็นขาวดำเว้ยคือมันไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นะแล้วก็วันนี้ไม่ได้ติดขนตาด้วยนี่ เดี๋ยวมาดูกันก็เดี๋ยวลองเสี่ยงดูจริงๆความทำ10ปีอ่ะมันก็ดีนะคะทุกคนมันนานดีแต่ว่า ข้อเสียก็คือถ้าถ่ายไม่สวยก็คือต้องอยู่กับมันไปอีก10ปีเลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะอยู่ที่ชั้น G นะแล้วก็เตรียมพาสปอร์ตเล่มเก่าแล้วก็ตัวบัตรประชาชนได้เลยนะคะก็จะมีให้ทำ5ปีกับ10ปีแต่แพรแนะนำเป็น10ปีนะทุกคนนี่แล้วเนี่ยเล่มเก่าแพรจะมีเป็นวีซ่าอเมริกาติดด้วยเดี๋ยวถามเขาว่าทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวทีนี้รอคิวนะคะเพราะว่าเราจองไว้ตอนเที่ยง มาก่อนเวลาเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนคือตอนนี้ไม่มีคนเลย มีแค่พวกเรา โล่งมากแล้วคือประเด็นคือแพรอะจองคิวมาตอนเที่ยงใช่ไหมแล้วคือมีคน walk in มานะคะมีเพื่อน walk in มาคนหนึ่งก็คือได้ทำก่อนเพราะว่ามันไม่มีคน งงไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะเติมปากให้นึงดีกว่าสีที่แพรแนะนำมาทุกคนจะเป็นแบบนูดๆนะคะเพราะว่ามันเอาจริงๆมันแทบไม่เห็นแต่ว่าไม่แนะนำให้ทาเป็นสีที่แบบว่า เข้มนะคะทุกคนนี่จะทาตัวโปรดเพริพิล่า ทุกคนเดี๋ยวบอกราคานิดนึงนะคะ5ปีนะคะมีราคา 1,000 บาทนะคะ10ปีก็จะ 1,500 นะคะฉะนั้นแนะนำให้ทำ10ปีไปเลยแล้วก็มาตอนนี้ไม่มีคนเลยทุกคนดูความโล่งดิ มาตอนนี้ดีมากไวมาก love ทุกคนตอนนี้แพรเข้ามาอยู่ในคอกแล้วนะคะคอกที่18นะคะก็คือมีกล้องอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแอบให้ดูแวบเดียวนะนี่แค่นี้แล้วก็จะมีที่สแกนมือนะคะสแกนม่านตาด้วย ครั้งที่แล้วทำไม่มีสแกนม่านตานั่นแหละก็เดี๋ยวจะพยายามจัดผมนะคะเช็คข้อมูลเลยเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพร้อมถ่ายกันนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะเร็วมากเลยก็เดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์กันนะคะง่ายมากแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีคนอยากให้รีบมากันเพราะเมื่อกี้คือ แบบถ่ายได้แบบหลายรูปมาก เพราะว่าแบบเอารูปที่เราแบบรู้สึกว่าสวยนะทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งคือพี่เขาน่ารักมาก แล้วก็มี reflect ให้ด้วย เมื่อกี้มี reflect แบบวางข้างล่างให้มันแบบให้แสงตีขึ้นหน้าสวยมากจะว่ารูปเล่มนี้สวยมากๆจริงๆ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวชับมือกันค่ะ คือตลกมาก คือตอนถ่ายครั้งแรกเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ผ่าน เพราะว่าหน้าไม่เหมือนเดิม ตลกมากเขาก็เลยถามว่าไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าเราก็บอกเฮ้ยไม่ได้ทำทีนี้ก็เลยว่าถ้าใครทำศัลยกรรมมาต้องทำยังไง เขาก็บอกว่าแนะนำให้ไปทำบัตรประชาชนมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันอ้างอิงจากรูปในบัตรประชาชนนะ ไม่ได้อ้างอิงจากพาสปอร์ตเล่มเก่านะ ก็คือถ้าใครทำศัลยกรรมมาแบบสัดส่วนใบหน้าที่ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็คือไปทำบัตรประชาชนก่อนแล้วก็ค่อยมาทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยแพรแนะนำนะเพราะว่าไฟเขาดีมากเลย มันเป็นสีขาวแล้วมันก็แบบbounce หน้าสวยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็แบบ reflect คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรกำแพงเป็นสีขาวมันก็ reflect เข้าหน้าดีนะคะยังไงก็แนะนำให้มาทำที่เขตนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นเขตบางใหญ่นะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้น G นะคะ ช่วงนี้ไม่มีคนด้วยอ่ะ เสร็จแล้ววันนี้ทุกคนตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยอะเข้ามาตอน 11โมงครึ่งขนาดถ่ายไป 5 รอบนะ เพราะว่ามีรอบนึงที่ไม่ผ่านใช่ไหมแล้วก็อีกรอบนึงรู้สึกตัวเองไม่สวยอะไรเงี้ย แล้วก็ขอ reflect เขามาได้นะคะ ทุกคนก็คือได้รูปที่สวยแล้วก็พอใจมากแต่วันนี้นะคะก็ขอปิด vlog แบบนี้แล้วกันนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวถ้ารู้จะช่วยตอบแล้วกันเนาะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย